วันนี้มาขายตลาดนัดพุมเรียงค่ะ ปิกนิกกินข้าวนอกบ้านค่ะวันนี้ นี่ค่ะกิจการเล็กๆน้อยๆของเอเอามาตั้งขายแจมด้วย พี่เจ๊กเขามาเปิดท้ายขายถุง แก้วฝาหลอด เครื่องดื่มแช่เข็นรอบตลาด นี่นะคะบรรยากาศ ซาเล้งคันนี้รถประจำตำแหน่งด้วยนะคะ จะมาช่วยพี่เจ๊กขายเฉพาะวันเสาร์ค่ะ วันอื่นน้องเอก็เล่ขายส่งขนมของเอไปนะคะ นั่นไงซาเล้งคู่ใจของหนู เห็นไหมเอ่ย ไปไหนละซาเล้งเราอ่อนนั่นไง พี่เจ๊กก็รอบเดินก็เดินถ้าเล็กๆน้อยๆไหนเอาอะไรไปส่งเขาไม่เห็นเลย เอาเหรอ <laughs> เอาของไม่มีค่ะบางครั้งก็ขาดบ้างนะคะ กินส้มตำกันค่ะเสร็จแล้ว ขนมนมเนยเครื่องดื่มพร้อม ตลาดผู้คนไม่เท่าไหร่ค่ะ ดูสีหน้าแม่ค้าแล้วน่าเอ็นดูเหมือนกัน นี่เราก็จอดรถสุดปลายทางเลยนะคะนี่คือกำแพงเทศบาลค่ะ ไหนให้ดูยืนให้ดูบรรยากาศเทศบาลหน่อยสิ โอ้สำนักงานเทศบาลอยู่ตรงนี้ ใหญ่โตนะคะ เขาก็เพิ่งสร้างไม่ได้ กี่ปีแล้วค่ะ 3 4 5 ปีเองเนาะ นี่น้องเอเอาแมสมาแขวนขายเล่นๆแจมๆนะคะมาช่วยเฝ้าท้ายรถให้พี่เจ๊กเดี๋ยวเผื่อใครมาซื้อที่ท้ายรถน้องเอก็ช่วยขายได้ บรรยากาศตลาดอยู่สุดไกลๆนู่นเลยนะคะยาวมาก มีริมทะเลให้เที่ยวมีศูนย์อาหาร โอ้ ใครว่างๆก็ มาแวะมาพักผ่อนได้นะคะแวะมาทักทายพี่เจ๊กได้นะคะ ตลาดนี้เปิดทุกวันเสาร์นะคะตลาดนัดพุมเรียงแหลมโพค่ะแหลมโพพุมเรียง อำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานี ไปก่อนนะคะ